3 คู่ 3 เหตุผลทำไมต้องเลือกเชียร์ 3 คู่นี้ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวคู่ระหว่างโบโลญญ่าพบกับยูเวนตุสนะครับด้วยผลงานและชื่อชั้นทั้ง 2 คู่ใกล้เคียงกัน มาตรฐานก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าดูเรื่องผลงานนะครับเป็นโบโลญญ่าที่เล่นดีกว่านะครับยูเวนตุสเล่นเยือนไม่เคยชนะใครเลยนะครับต่างจากทีมเจ้าบ้านนะครับเล่นดีมากๆในบ้านถึงแม้ 2 เกมล่าสุดจะเสมอก็ตามนะครับแต่ฟอร์มโดยรวมในบ้านถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับเชื่อว่าโบโลญญ่าจะกดยูเวนตุสได้นะครับไปโบโลญญ่าได้เลยนะครับสำหรับคู่แรกส่วนคู่ที่ 2 เราจะพาไปเที่ยวนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 คู่ระหว่างฮามคามพบกับโบโนกิมนะครับด้วยชื่อชั้นและขุมกำลังเป็นทางโมโนกิมที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับถึงแม้ฮามคามจะชนะซานบอก 08 มาได้7-1 ก็ตามนะครับแต่ถ้าเทียบเรื่องฟอร์มของโบโนกิมแล้วยังห่างชั้นนะครับแล้วก็เล่นในบ้านของฮามคามก็ยังไม่ค่อยดีด้วยนะครับ3เกมแพ้ไป 2 เสมอไป 1 นะครับเกมนี้มั่นใจว่าโมโนกิมจะชนะเหนือฮามคามได้แน่นอนนะครับสำหรับคู่ที่ 2 ส่วนคู่ที่ 3 เราก็จะพาไปเที่ยวคู่ระหว่างโมนพบกับซานบอก 08 นะครับซานบอก 08 เกมที่แล้วนะครับแพ้ให้กับฮามคามในบ้านนะครับ7-1 ถือว่าแพ้แบบยับเยินเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มล่าสุดไม่ดีอีกด้วยนะครับต่างจากทีมเจ้าบ้านอย่างโมนนะครับที่ยิงแบบถล่มทลายโดยเฉพาะเกมในบ้านไว้ใจได้เลยนะครับแนะนำคู่ที่3นะครับไปเจ้าบ้านอย่างโมนได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้แนะนำใต้โปรไฟล์ใต้คอมเมนต์หรือปัดขวาคลิกที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับไม่เน้นไม่ดีหรือเราไม่ให้แน่นอนนะครับเราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองรับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ